หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิเศษจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งจ้านี่ ทุเรียนจ้าพี่น้องจ้าบุ้ย มื้อนี้พามาจัดทุเรียนเด้อจ้ะมามาเด้อจ้ะ มาซิมนำกันนะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าทุเรียนจ้ะมื้อนี้ซื้อทุเรียนมา มามาจ้ะ หวัดดีจ้าพี่น้องจ้าพบกับน้องท่านจ้ะมื้อนี้มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบ่แม่นเซอร์ไพรส์ดอกจ้ะนี่ เป็นมาจ้ะพี่น้อง เป็นถาดเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะทุเรียนเป็นถาดแมงวันกระตอมเบิ่งพูใหญ่ๆเดี๋ยวน้องท่านให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะมีแต่พูใหญ่ๆจ้ะแต่สำหรับคลิปนี้กะที่มีทุเรียนใดก็ต้องขอบคุณป้าโมนะคะ ขอบคุณป้าโมป้าโมด้วยจ้ะที่ส่งเงินมาให้น้องท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะจ้ะเนาะ สามพัน บาทจ้ะพี่น้องให้ไปกินทุเรียนจ้ะแต่น้องท่านกระจายมาแล้วจ้ะนี่ พันหนึ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเบิดนี่จ้ะพันหนึ่งได้หลายบ่จ้ะนี่ มื้อนี้ถ่ายอยู่ครัวด้วยจ้ะทางหลังมาถ่ายอยู่ทางหลังบ้านจ้ะข้างหน้าบ้านคนหลายโพดเดี๋ยวสิบ่ได้ยินเสียงเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมาซิมกันจ้ะบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวขอเริ่มที่ อันนี้สิเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะอันนี้จะเป็นสุก ซื้อมาสองหน่วยจ้ะ รวมทั้งหมดเก้าร้อยไอ เก้าสิบกว่าบาทจ้ะสามพันหนึ่งจ้ะนี่ สุดยอดจ้ะพี่น้องจ้ะ ทุเรียนหมอนทองเกรดเอแล้วจ้ะนี่ซุ่มเนี่ย ข้างเทิงนี่จ้ะ โลละ เหลืออยู่ร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะมื้อนี้ มันแบบพอดีจ้ะ เราทำมากินนิ่มแล้วจ้ะ อันนี้สุกก็มี นี่สุกนี่สุกนี่สุกสุก สามพูนนี้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในนะคะ โอ้ เฮีย พี่ดอกอยากให้มา <laughs> ทางหลัง บ่โอเคเลยอ่ะ ขอบคุณป้าโมอีกทีนะคะขอบคุณป้าโมขอให้ ป้าโมสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะ ให้มาสำเนียกขอให้ได้เป็นหลายกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะขอบคุณป้าโมที่รักและเมตตาหนูนะคะขอบคุณค่ะ ฟิน <laughs> ฟินจนแบบลืมขอบคุณ <laughs> สุดยอดค่ะ เดี๋ยวหนูซิมอันสุกจ้ะบัดเนี่ย อันนี้อันสุกด้วยจ้ะเนี่ย พี่น้องจ้ะ หวาน นี่จ้ะ มึงในมัน เดี๋ยวได้จ้ะเนี่ย ดูในมันนะคะ
ใส่มากระมังข้างบนคนเดียว
หวาน เม็ดลีบจ้ะ ทุเรียนแก่จัดเลยค่ะเนี่ย โอ้ย <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บอีหลีจ้ะ มันนี่ลองกินบางแบบ อันกรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะเนาะแบบกรอบอะเอาแบบสุก แบบสุกนี่จะหวานมากจ้ะ รสชาตินี่จะหวานจัดเลยจ้ะหวานแบบหวานแห้ง แต่ว่าถ้าเป็นตัวนี้อะ ถ้าเป็นตัวนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในเนี่ยจ้ะเนี่ยตัวนี้ จะบ่ค่อย บ่ค่อยหวานคักแต่ว่ามันแซ่บจ้ะน้องท่านมักตัวนี้ แบบนี้หวานเกินไป <laughs> เออ ฟิน <laughs> แซ่บจ้ะพี่น้อง มา มาให้เบิ่งจ้ะอันนี้สุกแล้วจ้ะนี่ สุกนะคะ ท่านให้บอกเออเออเออยัง อันนี้ก็สุกจ้ะมึง มึงหนากับแก้ม มาอยู่บ้านอ้วนออกอ้วนออกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ น้องท่านก็กินหลายบ่กินหลายคักดอกจ้ะเนี่ย อันนี้ก็ซึ่งไอ้ ว่าสิแบ่งไปวัดแล้วก็ ให้พ่อกับแม่กินน้ำเนาะจ้ะนี่ ปลาติโท เบิดนี่เด้อจ้ะพันหนึ่งเนื้อประมาณสามโลจ้ะ เนื้อหลายๆเพิ่นบอกอยู่จ้ะเจ้าของร้านเพิ่นบอกป้าคือเลือกอัน หน่วยอันเนื้อคักแท้ได้เนื้อคักแท้ว่าซั่น จ้ะ เลิศ เจียงดังเจียงเนี่ยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณป้าโมนะคะขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณจริงๆ <laughs> ว้าย โอ้พี่น้องอยากน้ำแล้วจ้ะพี่น้องจ้า จ้ะพี่น้องจ้ามากินให้เบิ่งแบบ แบบเทียบรสชาติเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าบางกรอบกับโอ้บางกรอบว่าซั่นป้าคิดไปพอพิซซ่าว่าไอ้ กรอบนอกนุ่มใน <laughs> กรอบนอกนุ่มในกับสุกแบบใดแซ่บเนาะจ้ะเนาะสรุปถ้าเป็นน้องท่านก็คือมักกรอบนอกนุ่มในเนาะจ้ะเนาะแบบแข็งนิดนึงตัวเนี้ย ถ้าโตสุกรสชาติจะหวานจัดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องท่านในเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะ บ๊ายบาย